เฮ้อ เมื่อวานเราก็ไปสร้างมาสคอตประจำเมืองมาเหนื่อยจริงๆเลย วันนี้ผู้ว่าคงไม่ใช้งานอะไรเราอีกนะ แต่ว่าไอ้มาสคอตนั่นมันก็ดูดีเหมือนตัวเรานั่นแหละ <laughs> แต่ว่ามันจะดึงดูดให้คนเข้ามาเมืองนี้เยอะไหมนะ แต่ช่างมันเถอะเรามาหาได้กินก่อนดีกว่า อุ๊ยไก่ โอ้ยน่ากินจังเลยกินหน่อยดีกว่า อ่า อร่อย โอเคโอเค พักผ่อนดีกว่า ฮ่า นอนสักแป๊บหนึ่ง เฮ้ย โอเค อยู่ไหม เอ๊ะ ยังไม่ทันนอนเลย ผู้ว่ามาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ย ดูท่าแกรีบนะ เมื่อกี้ทำอะไรอยู่เหรอ เออ พอดีเมื่อกี้ผมกำลังจะงีบนะครับ ท่านทักมาพอดีผมก็เลยวิ่งออกมารับท่านนี่แหละครับ เอาเหรอ ฉันขอโทษด้วยนะ แต่ว่าพอดีฉันมีเรื่องอยากให้นายช่วยอีกแล้วน่ะ คือฉันอยากทำรูปปั้นเทพีเสรีภาพ KNcrazy น่ะ นายช่วยทำให้หน่อยได้ไหม เออ เอาอีกแล้วเหรอครับ โอ้น่ะโอ้น่ะ มันน่าจะช่วยทำให้เมืองนี้น่าอยู่ขึ้นได้นะ ฉันเห็นประชาชนต่างเมืองเขาพูดถึงเมืองเราอยู่เหมือนกันน่ะ แต่เขาอยากให้มีเทพีเสรีภาพไว้คอยยึดเหนี่ยวจิตใจน่ะ อ๋อเหรอครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้สวยที่สุดแล้วกันนะครับ ผมขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับคุณร็อบบี้ โอเค โอเค ขอบใจนายมากนะ ครับผม Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมโอเคโอเคนั่นเองนะครับกับโปรเจกต์โอเคโวนะครับซึ่งวันนี้นะครับ ประธานาธิบดีร็อบบี้นะฮะจ้างให้ผมนะฮะ ไม่สิเขาสั่งเลย <laughs> สั่งให้พี่เคนะมาทำ อ่ารูปปั้นเทพีเสรีภาพพี่ขวัญ KNcrazy นะฮะมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงกันนะคอยดูกันได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวจริงๆมันก็เป็นคำขอที่น้องๆอยากให้ทำมานั่นแหละครับ เดี๋ยวพี่จะทำให้ตามที่น้องๆต้องการเลยนะครับผมโอเคไปลุย นะครับ ก่อนอื่นเราจะสร้างฐานขึ้นมาใหม่นะฮะรู้สึกตรงนี้จะไม่พอนะครับ โอเคเรา สร้างฐานเพิ่มเลย เอาใหญ่ๆเลยนะ เหลือไม่เป็นไร โอเคครับ เราถมพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะ ทำให้มันดูแบบสมจริงนะฮะ โดยการทำเสานะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราสร้างขึ้นมาได้แล้วนะฮะ ต่อไปเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ สำหรับ รูปปั้นเทพีเสรีภาพ KNcrazy นะครับ ก่อนอื่นเราจะก๊อปสเกลอันนี้มาเลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดบล็อกนะครับ แล้วก็เว้น อ่า สาม สาม ครั้งละสาม แปด แปดบวกหก สิบสี่บล็อกนะครับ โอเค ขาพี่ขวัญจะเป็นสีเทานะครับ ตรงกลางเป็นเทาเข้มเดี๋ยว ผมขอเรียกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ตอนนี้ได้สีเทาที่ต้องการมาแล้วครับ โดยผมจะใช้สโตนกับขนแกะสีเทานะครับผม มาเรามาวางกันเลยนะครับ หกบล็อกใช่ไหม ไอ้แปดบล็อก แปดบล็อก มันต้องใช้สีเทาอ่อนก่อนครับ อ่า แปดบล็อก ตึ๊บตึ๊บ สาม ตรงนี้สองนะครับ ฟึบ สีเข้มขึ้นมาจะสอง อ่า โอเค ได้แล้วครับ แปดบล็อก ต่อไปก็สร้างขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เอ้ย อันนี้สีเดียวกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นสีออกขาวๆเนาะ ตีเป็นสีขาวไปเลยแล้วกันนะครับ อ่า โอเค อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เป็น สีเทาเข้มเหมือนเดิม ปึ๊บ ก็ปั๊บปั๊บ อุ๊ย นี่นะครับ ต่อไปเป็นสีออกโทนฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน ประมาณนี้ต้องสีนี้ อ่า สามสีนี้ใช้ได้ครับ สามสีนี้เลย นะครับ ตรงกลางนี่ขึ้นมากี่บล็อกไม่รู้นะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยว วางไว้กำหนดไปก่อน อ่า ตรงนี้ตรงนี้สีนี้นะครับ เอาเป็นอันนี้ละกันเนาะ จะได้แบบเน้นสวยๆหน่อย ลาพิษ เอ้ย เค ดินเหนียวมัน มันไม่ค่อยสวยสำหรับผมนะ เดี๋ยว ต่อไปนี่เอาเป็นสี ขาวใช่ไหมนะฮะ ต่อไปก็เป็นสีเนื้อ สีเนื้อ สีเนื้อวางนะครับ ขาวฝั่งนี้ ก็เป็นสโตน เนื้อ เนื้อคู่ เนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหน อ้า ไม่ใช่นะ <laughs> ต่อไปใช้เป็นสีฟ้านะครับ ขนแกะสีฟ้าวางตรงนี้ วางตรงนี้นะครับ เราได้ขาพี่ขวัญมานิดนึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้มันดูมีมิติกว่าของผมนะ เออ เดี๋ยวของผมไปเสริมให้มันมีมิติด้วยกว่า แต่เดี๋ยวก่อนทำของพี่ขวัญก่อน นะฮะ ก่อนอื่นเลย เรามาทำตรงนี้กันก่อน สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล ขอเลือกแป๊บหนึ่ง โอเค น้ำตาลมีสีประมาณนี้นะ เยอะมาก นะครับ สีอ่อนผมใช้อันนี้แล้วกัน นะ วางไว้ อันนี้ใช้ได้เลย สีน้ำตาล นี่ อันนี้เข้มมาหน่อย แล้วก็มาเป็น นี่ เอาบาวสเตนเค นี่ อ้า เอาอันสามอันนี้นะฮะ พวกนี้ทิ้งไป นะครับ ต่อไปเราอยู่ในช่วงการวางแล้วนะฮะ มา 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 เรามาเริ่มวางกันดีกว่านะฮะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลโทนกลาง นะครับ วางอย่างนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยม ไปก็เป็นสีอ่อน นะฮะแล้วก็อ่อนขึ้นมาสองอันนะครับ สีเข้มอันหนึ่งแล้วก็สีกลางสองอันนะครับทำอย่างนี้กับอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับนะฮะต่อไปตรงข้างบนนี้เอาหิมะตกใส่นะฮะเป็นสีน้ำตาลเข้มใช่ไหมอันนี้เลยนะครับ สีนี้สีนี้นะครับ ตามด้วยอันนี้ใช่ไหมสองข้างฟึบแล้วก็ใช้อันนี้แปะข้างบนอุ้ยเดี๋ยวนะทำไมสเกลสเกลแม่งแปลกๆ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อ get แล้วนะฮะตรงนี้ไม่มี <laughs> นะครับ เออ นี่ลืมทุบนะฮะ ต่อไปก็เป็นเอาสีฟ้า สีฟ้าแบบนี้ สีฟ้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ ล้อมรอบฟึบเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะฮะ เรายังยังไม่เสร็จนะ เราขอแก้นะฮะ เราขอแก้ให้มันดูมีมิติโดยการทำแบบนี้นะฮะ เออ นี่ นี่ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ ยังไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวทำข้างๆอีกนะฮะ อีกนาน วันนี้เราอยู่ด้วยกันอีกนานนะฮะ ต่อไปเรามาทำในส่วนของช่วงตัวกันดีกว่านะฮะ แต่ตัวพี่ขวัญมันมีผมด้วยเนี่ยสิ ทำยังไงดี เราทำตัวก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ต้องคิดมาก พี่ขวัญตรงนี้เป็นเอวลอยเนาะ นี่เป็นส่วนตัวทั้งหมดก็วางอย่างนี้ไปเลย โอเค ตอนนี้เราได้เทามาสามแบบแล้วนะฮะ นี่สามแบบสามสไตล์นะฮะ อืม ยากใช่เล่นนะฮะ ดูยากมาก ตรงนี้หนึ่งสองประมาณสองบล็อกนี้ไม่ต้องสนใจนะฮะ วางไงก็ได้ เพราะว่า เพราะว่ายังไงมันก็ไม่เห็นนะฮะ วางไปเลยนะฮะ ส่วนบล็อกที่สามอันนี้ต้อง ต้อง ต้องเลือกหน่อยนะฮะ เอา มันจะเป็นสีเข้มนะฮะ เป็นสีเทาแบบนี้นะฮะ ต่อมาก็เป็นสีนี้ แล้วก็สีนี้นะครับ อ่า เอ๊ะ ทำไมช่วงตัวพี่ขวัญมันเล็กจังวะ นั่นไง นั่นไง นี่ เราลืมนะ ตรงนี้มันเป็นสีแดงด้วยนะฮะ แสดงว่าตัวพี่ขวัญใหญ่กว่านั้นนะครับ ไม่ ไม่ใช่ นี่ ฟึบ ตัวพี่ขวัญจะประมาณนี้ เออ นะครับ แล้วก็ปึ๊บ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  แก้ใหม่ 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 ไม่เป็นไร อันนี้ อันนี้เป็นอันนี้ อ่า แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อึ๊บปึ๊บ แล้วก็อึ๊บ แล้วก็ เออ ถูกละอันนี้ถูกละ ประมาณนี้นะฮะ ได้แล้วนะฮะ สมส่วนแล้วนะครับ ต่อไปก็ใช้อันนี้ต่อเนาะ จริงๆไอ้อันเนี้ยไม่รู้ว่าเรา เราไม่รู้ว่ามันเป็นสีอะไรหรอก แต่ว่าเราทำไปงั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแก้ได้ไม่เป็นไร หนึ่งนะฮะ สอง แล้วก็สามนะฮะ ประมาณสามบล็อก ไปก็เปลี่ยนสี แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนสีทีหนึ่งนะครับ โอเค เราราวนี้นะครับ ตอนนอกนี้ก็ใส่สีนี้ไป ไม่เอาเราจะไม่ทำให้มัน เหมือนนะฮะ เราจะได้แยกออกว่านี้เป็นผมนะฮะ ในส่วนของชุดพี่ขวัญนี้เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เอาสีเนื้อลงก่อนก็ได้ ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สองบล็อก แล้วก็ต่อมาประมาณนี้นะครับ ปั๊บ ไปเป็นสีชมพู ผมพี่ขวัญแก้มนี้น่าจะ ชมพูดีนะครับ เออ นะ ต่อไปก็เป็นสีเนื้อ เอาสีเนื้อมาลงก่อนนะครับ โอ้ยวางผิด วางผิดนะครับ นี่ นี่ถูกนี่ด้วย วางนี้ โอเค ยากอะ สกินพี่ขวัญทำยากมาก แล้วมันก็ถมไปเลย โอ้ยลืมไป เราต้องยื่นหน้าออกมาเนาะ เสนอหน้า เสนอหน้า <laughs> เสนอหน้าออกมา หนึ่งอัน หนึ่งบล็อกนะครับ ประมาณ เออ น่าจะสวย น่าจะสวย ตอนนี้ยังทุเรศอยู่นะ แป๊บหนึ่ง สีฟ้ากับสีน้ำเงิน เนี่ย ฟึบ อ่า เอ้ย นี่ แล้วก็นี้นะฮะ อันนี้เป็นสีเนื้อให้หมด นะครับ เฮ้ย อันนี้ไม่มีดิ ตึ๊บตึ๊บ โอเค ต่อไปเรามาดูส่วนที่ทำให้ตัวพี่ขวัญทำยากกันนะฮะ อันนี้ตรงนี้เป็นคอเนาะ มามาดูส่วนที่ทำให้พี่ขวัญทำยากที่สุดกันคือผมนั่นเองนะฮะ โดยสีที่เข้มที่สุดบนหัวเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าอันนี้ดีกว่า อันนี้สลับสลับกันสลับ เชื่อผม ผมเรียนมานะฮะ สีหัวต้องแดงสดแบบนี้ถึงจะสวยนะครับ โดยมันเริ่มจากโหมันเริ่มจากกางเกงนี้เลยเหรอ นี่อ่ะ ซึ่งถ้าผมจะทำให้มันสวยผมไม่ต้องทำแบบนี้นะครับ ซึ่งต่อไปเราก็เอาสีแดงมาลงใหม่นะครับ นี่ อ่ะ ขึ้นไป ผมไม่อยากให้มัน ดูเรียบนะ เอาจริงๆก็เรื่องมากกันแหละ <laughs> อ่า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมว่าตัวนี้มันจะเป็นเสื้อเว้ย ซึ่งเราก็ควรจะเติมเต็มในจุดๆนี้ <laughs> ไม่งั้นคอพี่ขวัญจะแหว่งนะฮะ โอเค โอเคครับ เรามาต่อที่ผมกันต่อเลยนะครับ จริงๆ พี่ทำไปแล้วนะ เดี๋ยว โอเคครับ เรามาต่อที่ผมกันต่อนะฮะ เพราะว่าตอนแรกพี่ทำไปแล้วนะ มันเฟลนะ เดี๋ยวพี่จะมาทำใหม่นะฮะ คราวนี้จะกะดีๆ <laughs> มันงงอ่ะ ผมพี่ขวัญอ่ะ รู้สึกตรงตรงส่วนนี้จะบังบังตาหรือเปล่า จริงๆ เราทำธรรมดาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาแปะเพิ่มเติมให้มันสวย น่าจะเป็น <laughs> หนทางที่ง่ายที่สุดนะครับ ต่อไปเป็นสี สีนี้นะ แล้วก็สีชมพูปึ๊บปึ๊บ แล้วก็สีนี้นะครับ แล้วก็สี แดง อันนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ยาวลงมาเลยนะฮะ ยาวยาวลงมาเลย ตรงสีผมส่วนนี้ผมทำได้แค่นี้นะ เพราะว่าสีมันไม่ค่อยเข้ากันอะ สีมันไม่ได้จริงๆนะฮะ มันอ่อนต่างกันนิดเดียวในสกินจริงอะ ผมจะพยายามทำให้มันดูดี เอ้ย ดูดีที่สุดแล้วกันนะ โดยถ้าจะให้ดูดีที่สุดผมจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับ เอ้ย ไม่ ถ้าจะให้ดีที่สุดของผมนะ คือให้มันเป็นสีชมพูไปหมดเลยเว้ย ให้ตรงนี้เข้มขึ้นมา แค่นั้นพอ เนี่ยฮะ ตรงข้างล่างนี่ไม่ต้องไปเปลี่ยนสีมัน เพราะมันต่างกันน้อยหนึ่งนะฮะ อ่า โอเค แล้วก็ตามด้วยแดงสดปิด มันไม่สวยหรอก แต่ว่าผมว่าแบบนี้ก็ดูแนวไปอีกแบบหนึ่งนะ <laughs> โอเค ต่อไปเรามาทำผมอะไรของพี่ขวัญเขาอะ เขาจะมียื่นออกมาถูกไหม ซึ่งผมว่ามันจะสีนี้นะฮะ สีนี้ แล้วก็สีนี้ ผมพี่ขวัญออกแนวมันจะปิดตาอย่างเงี้ยเหลื่อมๆอ่ะ เออ มันจะเหลื่อมๆปิดตาอยู่ข้างหนึ่งนะฮะ ก็ต้องทำแบบนี้แหละนะฮะ เพื่อให้มันดูสมจริงที่สุด อ่า ถ้าเป็นแบบนี้มันก็พอสวยอยู่นะ <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นหรอกครับ มัน มันแดงได้อย่างเงี้ย จริงๆผมอยากให้มันไม่ใช่สีชมพูอะ ให้มันแดงกว่าเนี้ย แต่มันได้แค่นี้จริงๆก็ ก็จำใจที่มันเป็นสีชมพูไปนะฮะ ก็ขออภัยจริงๆนะฮะ ที่มันไม่ค่อยเหมือนหน้าพี่ขวัญสักเท่าไหร่ นะฮะ จริงๆก็ เออ มันก็ มันก็ดีอ่ะ <laughs> มันก็ดีอ่ะ เออ ไม่รู้จะทำยังไง พี่ทำได้แค่นี้นะ ขอโทษจริงๆนะฮะ สำหรับใครที่คาดหวังว่ามันจะสวยนะ พี่ทำได้เท่านี้นะ <laughs> อยากร้องไห้ ยากมากนะครับผมพี่ขวัญ ไม่เคยทำผมใครแล้วยากขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ นี่เอาเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ สี่ สี่ใช่ไหม อันนี้มันติดผม ไม่เป็นไร นะครับ มันก็ยื่นออกมา ห้าบล็อก หนึ่ง สอง สาม อย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากนะครับ ไม่ ไม่ใช่นี่ดิ นี่ ฟึบฟึบ อืม อ่ะ ทำเป็นเทพีชี้นิ้วนะฮะ แบบประเทศนี้ต้องก้าวไกล นะฮะ ชี้นิ้วสั่งนะฮะ สั่งได้ทุกคน เออ เสร็จแล้วในที่สุด อืม แขนพี่ขวัญเกเดียที่ก็เสร็จแล้ว ข้างหนึ่งเนี่ย นะฮะ ต่อไปเราทำอีกข้างหนึ่งกันนะฮะ โอ้ยเหนื่อย นะฮะ ห้าบล็อกนะฮะ แล้วก็เป็นสีเข้มหนึ่งบล็อก ปึ๊บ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  อันนี้ไม่ใช้ เออ แล้วก็เป็นสีเนื้อ ฟึบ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  มันตัวพี่ขวัญดูสูงกว่าวะ <laughs> ของผมทำผิดสเกลแน่ๆเลย ชัวร์นะฮะ โอเคครับ อืม ข้างหน้าพี่ขวัญเสร็จแล้วนะ ต่อไปเหลือแค่ข้างหลังนะครับ โอเค เราไปลุยข้างหลังต่อเลย นะจ๊ะ ข้างหลังพี่ขวัญจะเป็นยังไงนะ ผมขอทำแบบรวบรัดนะครับ กูจัดแดงให้หมดเลย <laughs> จัดแดงให้หมดเลยเนาะ โอ้ยยากมากอะทำพี่ขวัญอะผมเหนื่อยอะเหนื่อยแบบโอ้ไม่รู้จะเหนื่อยว่ายังไงแล้ว ตอนนี้ขอทำเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องมาทำส่วนของตัว นะครับ เพราะตัวยังไม่เสร็จ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นผมปิดนะ ผมปิดอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ทำแบบสีนี้ทั้งตัวไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนเราไม่ต้องทำละเอียดนะฮะ เราทำโปร่งๆแบบนี้ นะครับ อ่า ผมว่าตัวพี่ขวัญอารมณ์ประมาณนี้ นะ ประมาณนี้เดี๋ยวมีผมแดงตัด ยังไม่เสร็จหรอกจริงๆ ผมจะทำไขมันให้มันออกมา <laughs> ถ้าไม่มันออกมานี่มันคงเฟี้ยวเงาะน่าดูเนาะ ต่อไปก็ทำสีน้ำตาลนะครับ น่า เอ้ยเอาประมาณนี้ นี่ครับ ทำให้มันเหมือนมันมัดอยู่ จริงๆมันไม่ได้มัดหรอก จริงๆมันต้องเลยออกมาอันหนึ่งนะ ถ้ามันมัด กูจะสมจริงไปไหนเนี่ย ประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็เสร็จแล้ว เนาะ ใช่ไหม เสร็จแล้ว ต่อเพิ่มมาสามบล็อก นะครับ หนึ่ง สอง สาม เว้นไว้อันหนึ่งนะฮะ โอเค ตรงกลางนี้เป็นสีฟ้าแบบไหนวะ แพ็คไอเนี่ย ได้ไหมวะ เออ <laughs> ได้ได้ได้ เออ ใช้ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้ เอานี้แหละ ข้างหลังเราเป็นน้ำเงิน โอเค ข้างล่างเป็นสีล้อมรอบ สีรอบนอก เดี๋ยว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 ทำให้เสร็จก่อน ทำเป็นขั้นๆไป กางเกงเสร็จแล้วนะครับ โอ้ยหล่น ข้างล่าง ข้างล่างเป็นสีเทา เทานี้ ใช่ไหม ก็เอาออกมาเลย เรียบร้อยนะฮะ ความยาวรอบตัวพี่ขวัญนะ ต่อไปเรามาต่อ ต่อผมแดงพี่ขวัญให้เสร็จ <laughs> หูยากจริงอ่ะ หัวแดงเนี่ย นางหัวแดงเนี่ย นางหัวแดง เดี๋ยวขอตี มันต้องกว้างกว่านี้ นี่ เออ ออกมา ออกมา แล้วออกมานี้ออกมาจากนี้สองบล็อกถูกไหม นี่ก็สองบล็อก โอเค ได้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  ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมว่าผมจะให้มันเป็นสีแดงให้หมดเลย <laughs> น่าจะดี น่าจะดี นี่ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ถมจ้า ถม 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 ไม่ต้องถมข้างในหรอก ถ้าเราขี้เกียจ <laughs> ซึ่งเราขี้เกียจไหม เราขี้เกียจนะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราไม่ทำแดงหลากสีแล้วนะฮะ มันยากเกินไป เราเอาแดงหมดเลยนะฮะ ไม่ต้องมี ไม่ต้องมิติอะไรหรอก โอเค ผมพี่ขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โคตรยาก บอกเลยยากมาก จะมีส่วนที่ผมว่า อ่า ตรงนี้ ผม ตรงนี้ผมจะตัด เอ้ย ไม่ให้ดิ ผมต้องตัดข้างบนออก เออ ตรงนี้ผมจะตัดออกให้มันดูสมจริงว่าผมมันขยาย ขยาย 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 นะครับ เออ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาทำโบ โบสวยใสของพี่ขวัญกันนะครับ โดยใช้สีชมพูอ่อนกับชมพูเข้ม สองอันสลับกันนะครับ โดยผมเขาจะอยู่ประมาณบล็อกที่สามใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม บล็อกที่สี่นะฮะ บล็อกที่สี่ จริงๆผมว่าทำให้มันเป็นสีเดียวกันไปหมดเลย มันก็น่าจะสวยกว่านะ เอาสีนี้ดีกว่า เราต้อง adapt เราจะไปเหมือนหมดไม่ได้ อุ๊ย เรียบร้อย ได้โบแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราสร้าง อุ๊ย <laughs> โอ้ ชิต เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราทำพี่ขวัญเสร็จทุกด้านทุกมุมแล้วนะครับ นี่เป็นไง เรียบร้อยเป็นพี่ขวัญชี้มือนะฮะ สวยใสสไลเดอร์ หุ่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ อึมไปเลย นี่เป็นไง ยืนคู่กับพี่พี อาจจะไม่ค่อยเหมือนพี่ขวัญแต่เท่าไหร่นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวลืมทุบพวกนี้ <laughs> นะฮะ อ๋อ ใช่ พี่พีว่าพี่พีจะทำของพี่พีตรงนี้ด้วย โอเค อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เพื่อความสมจริงเราก็จะฟึบฟึบฟึบมาอย่างนี้นะครับ ก็มาข้างหลังด้วยนะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยนะฮะ ดูมีมิติสวยใสไรเดอร์ขึ้นมากันทั้งคู่เลยนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม ยังไงชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อาจจะมึนงงสักหน่อยนะครับ เพราะว่าทรงผมมีขวัญทำยากจริงๆนะฮะ โอ้ยพี่งงมาก ไม่เหมือนด้วยนะครับ พี่ทำผมไม่เหมือน ไม่เหมือนเลยนะฮะ แต่ว่าขออภัยน้องๆด้วยนะครับ ที่ทำพี่ขวัญออกมาไม่สวยใสเหมือนสกินจริงๆนะฮะ ยังไงก็ ฝากดูกันด้วยนะครับผมพี่พยายามทำเพื่อน้องๆมากๆเลยนะฮะ น้องๆอยากให้พี่ทำอะไรต่อนะฮะ เชิญพิมพ์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ part หน้าจ้า สวัสดีจ้า